สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันที่ 15 เมษายน 2566 ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลในการพระราชพิธีสงกรานต์พุทธศักราช 2566 วันนี้เวลา 10:39 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระมหามณเฑียรพระบรมมหาราชวังในการพระราชพิธีสงกรานต์พุทธศักราช 2566 โอกาสนี้ทรงพระสุหร่ายฉีดสรงพระพุทธรูปสำคัญแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิศทรงสรงพระบรมสารีริกธาตุณหอพระสุราลัยพิมานจากนั้นเสด็จออกณพระที่นั่งไพศาลทักษิณทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระสยามเทวาธิราชแล้วทรงพระดำเนินไปยังหอพระธาตุมณเฑียรทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิศถวายราชสักการะทรงกราบถวายบังคมพระบรมอัฐิและพระอัฐิ แล้วทรงสรงน้ำพระบรมอัฐิและพระอัฐิทั่วทุกพระโกศทรงกราบที่พระแท่นหน้าเครื่องราชสักการะ จากนั้นเสด็จออกณพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัยทางพระทวารเทวราชมเหศทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการพานทองสองชั้นบูชาพระพุทธรูปประจำพระชนมวารรัชกาลที่ 1 ถึงรัชกาลที่ 9 ที่หน้าพระที่นั่งบุษบกมาลา เจ้าหน้าที่กรมการศาสนาอาราธนาศีลพระสงฆ์ถวายศีลและถวายพระพรจบ ทรงจุดธูปเทียนที่พนมข้าวบินหน้าพระที่นั่งบุษบกมาลาและทรงประเคนปิ่นโตภัตตาหารแด่ประธานสงฆ์ปิ่นโตภัตตาหารนอกนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระราชวงศ์องคมนตรีและข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ประเคนจนครบ 77 รูป เสร็จแล้วเจ้าพนักงานเชิญพระโกศพระบรมอัฐิและพระโกศพระอัฐิออกประดิษฐานบนพระราชบัลลังก์ภายใต้พระนพปฎลมหาเศวตฉัตรและบนพระที่นั่งกงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยาราชาวดีและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยที่หน้าพระแท่นนพปฎลมหาเศวตฉัตรทรงกราบถวายบังคมพระบรมอัฐิและพระอัฐิสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยารองและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยที่หน้าพระแท่นนพปฎลมหาเศวตฉัตร ทรงกราบถวายบังคมพระบรมอัฐิและพระอัฐิ ทรงทอดผ้าคู่ถวายพระสงฆ์18 รูปพระสงฆ์สดับปกรณ์แล้วทรงทอดผ้าคู่ถวายพระสงฆ์สดับปกรณ์อีก3เที่ยวเที่ยวละ18รูปทรงหลั่งทักษิโนทก พระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกถวายพระพรลา พระราชพิธีสงกรานต์คือพิธีที่พระมหากษัตริย์ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลในวันเถลิงศกขึ้นปีใหม่ตามประเพณีนิยมของไทยกำหนดตามสุริยคติระหว่างวันที่ 13 ถึง 15 เมษายน โดยวันที่ 13 เมษายนคือวันมหาสงกรานต์วันที่ 14 เมษายนคือวันเนาและวันที่ 15 เมษายนคือวันเถลิงศก ต่อมาพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงให้รวมพระราชพิธีซึ่งจัดขึ้นในเวลาใกล้เคียงกันไว้ในคราวเดียว ครั้นถึงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงฟื้นฟูพระราชพิธีสงกรานต์ขึ้นใหม่เริ่มตั้งแต่วันที่ 13 ถึง 16 เมษายนมีการบำเพ็ญพระราชกุศลและการพระราชพิธีต่างๆตามราชประเพณีเดิม พร้อมจัดให้มีเครื่องราชสักการะพระราชทานแก่กระทรวงมหาดไทยเชิญไปถวายเป็นพุทธบูชาตามปูชนียสถานสำคัญ ต่อมาทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีการบำเพ็ญพระราชกุศลในวันที่ 15 เมษายนเพียงวันเดียว อันหนึ่งระหว่างวันที่ 13 ถึงวันที่ 15 เมษายน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้พระบรมวงศานุวงศ์ข้าราชการและประชาชนเข้าถวายบังคมสมเด็จพระบุรพมหากษัตริยาธิราชที่ปราสาทพระเทพบิดรโดยมีประชาชนไปกราบถวายบังคมพระบรมรูปสมเด็จพระบุรพมหากษัตริยาธิราชอย่างต่อเนื่องเพื่อความเป็นสิริมงคลเนื่องในเทศกาลสงกรานต์ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่สมเด็จพระบุรพมหากษัตริยาธิราชทุกพระองค์ทรงพัฒนาประเทศชาติในทุกด้านให้เจริญรุ่งเรืองจวบจนปัจจุบัน พลเอกหม่อมเจ้าเฉลิมศึกยุคลเสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีสงกรานต์พุทธศักราช 2566 วันนี้เวลา 16:51 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกหม่อมเจ้าเฉลิมศึกยุคนเสด็จไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ในการพระราชพิธีสงกรานต์พุทธศักราช 2566 ณ วัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวัง โอกาสนี้พลอากาศโทภักดีแสงชูโตรักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองพระราชพิธีทูลรายงานเครื่องราชสักการะที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชอุทิศให้กระทรวงมหาดไทยเชิญไปถวายเป็นพุทธบูชาปูชนียสถานต่างๆ แล้วเสด็จเข้าพระอุโบสถทรงพระสุรายฉีดสงพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกพระพุทธเลิศล่านภาลัย ทรงจุดธูปเทียนถวายนมัสการแล้วเสด็จไปส่งน้ำปูชนียวัตถุตามเจดียสถานภายในวัดพระศรีรัตนศาสดารามประกอบด้วยหอพระคันธรราชหอพระราชกรมานุสรณ์หอพระราชพงศานุสรณ์พระศรีรัตนเจดีย์พระมณฑปจรนำปราสาทพระเทพบิดรต้นนิโครธพระวิหารยอดหอพระมณเฑียรธรรม จากนั้นเสด็จเข้าหอพระนาคทรงจุดธูปเทียนถวายราชสักการะพระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวพระอัฐิสมเด็จพระบวรราชเจ้าสี่พระองค์ทรงพระสุรายสงพระบรมอัฐิและพระอัฐิและทรงทอดผ้าคู่พระสงฆ์5รูปสดับปกรณ์แล้วทรงทอดผ้าคู่สำหรับพระอัฐิพระราชวงศ์40คู่พระสงฆ์สดับปกรณ์จนครบ40รูปทรงกรวดน้ำพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรก อันหนึ่งเมื่อเวลา 7 นาฬิกาที่บริเวณประตูศรีรัตนศาสดาวัดพระศรีรัตนศาสดารามพระบรมมหาราชวังท่านหญิงศรีสว่างวงศ์บุญจิตราดุลทรงเป็นประธานในพิธีตักบาตรพระสงฆ์50รูปซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เจ้าพนักงานนิมนต์พระสงฆ์จากวัดอรุณราชวรารามวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์และวัดสุทัศน์เทพวรารามเข้าไปรับพระราชทานอาหารบิณฑบาตในการบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในการพระราชพิธีสงกรานต์พุทธศักราช 2566 องคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานมอบแก่ผู้ประสบอัคคีภัยชุมชนโรงปูนฝั่งเหนือเขตห้วยขวาง วันนี้ที่โรงเรียนอันวารุณอิสลามเขตห้วยขวางพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายจิรายุอิสรางกูลณอยุธยาองคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานจำนวน36ชุดมอบแก่ประชาชนผู้ประสบอัคคีภัยในชุมชนโรงปูนฝั่งเหนือซอยเพชรพระราม1เขตห้วยขวาง ซึ่งเหตุอัคคีภัยเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 13 เมษายนที่ผ่านมาช่วงเวลา 1:35 น.
จุดเกิดเหตุเป็นบ้านไม้2ชั้นปลูกติดกันหลายหลังถูกเพลิงไหม้เสียหายรวม 25 หลังคาเรือนหรือประมาณ 200 ตารางวา มีราษฎรประสบอัคคีภัยถูกผลกระทบจำนวน 36 ครอบครัว 113 คนไม่มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิต โดยสำนักงานเขตห้วยขวางประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ความช่วยเหลือผู้ประสบอัคคีภัยในเบื้องต้นโอกาสนี้องคมนตรีและคณะลงพื้นที่ชุมชนโรงปูนฝั่งเหนือซอยเพชรพระราม 1เพื่อเยี่ยมผู้ประสบเหตุอัคคีภัยและเชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวให้กับผู้ประสบอัคคีภัยได้รับทราบเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานมอบแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจที่บาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่10ตำรวจโทพีรวิทย์ดวงแก้ว10ตำรวจโทชวันวิทย์อินตวิชาและ10ตำรวจโทกิติพงษ์พรหมเจียม เจ้าหน้าที่ตำรวจที่บาดเจ็บจากเหตุคนร้ายลอบยิงและขว้างระเบิดโจมตีฐานปฏิบัติการชุดหมวดเฉพาะกิจหน่วยปฏิบัติการพิเศษนราธิวาส 32 สุไหงปาดีเมื่อวันที่ 13 เมษายน 2566 และเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจทั้ง3นายรวมทั้งครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้ จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะดิฉันกมลวรรณ สุนทรธรรมสวัสดีค่ะ